ผ่านไป 2 ชั่วโมงครึ่งครับผมตอนนี้ ติดตั้งจอเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม 18:02 น.ครับผมเริ่มติดตั้งจอตั้งแต่ 15:30 น.ครับผม วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ ตั้งแต่รถหน่วยมายังไม่มีฝนโปรยปลายมาเลยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ โล่งแล้วกันนะครับ อยู่ที่สนวนในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะกับทีมงานนันทวันภาพยนตร์หน่วย12ล้อ2 ชั่วโมงครึ่งทีมงานของเราติดตั้งใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เด้งเฮ้ยไอ้เกิดจะเด้งเนี่ย
เด้งเฮ้ยเด้งเฮ้ย
อะไรกูสร้างเอาไว้กูขึ้นเสียงกลางอยู่ดิยังไม่เสร็จเลย
เออนะฮะ
ไพเราะเลย บ้านบอกมาขอโทษเนาะ
เออนะ
ในวัดนะเว้ย
ประเกกันแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับผมผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่งครับผมตอนนี้ทีมงานของเราก็ ติดตั้งตู้เบสเสร็จเรียบร้อย2ฝั่งนะครับผม พนักงานหนุ่มหล่อตอนนี้ติดตั้งในส่วนของเสียงกลาง นะครับผมขึ้นนางร้านเสร็จหมดแล้วนะครับทางด้านโจ ร้อยตำรวจเป๊ะ ปักสลิงเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้กำลังมัดไฟอยู่นะครับผม น่าจะไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมงน่าจะ sound check ได้แน่นอนครับผมวันนี้ล่าช้านิดนึงครับ 18:30 น.น่าจะเริ่มบรรเลงได้แน่นอนครับ จอขนาด 18 เมตรครับวันนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับผมตู้ลำโพงบังจอนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นที่ ไม่พอครับผม จริงๆวันนี้ พี่รุธบอกว่าจะลงจอใหญ่ให้นะครับแต่ว่า ไม่ได้จริงๆครับผมฝั่งนี้ก็จะล้นถนนแล้วครับผม นี่นะฮะโอ้เร็วมากครับพี่น้องใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ติดตั้งจอป้ายไฟ ด้านข้าง ลงสลิง ตู้ลำโพงไฟพาว ตอนนี้เหลือแค่ติดตั้งอาร์เมเจอร์2ฝั่งก็พร้อมที่จะบรรเลงตอนนี้รถหน่วยเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วครับผม ในส่วนของขุมพลังตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นขึ้นผ้าเต็นท์ นะครับแล้วก็ เริ่มทยอย เดินสายแล้วครับ เดินสายวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเสียอาร์ตนะครับผม เดอะฮัก สุรินทร์ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวจะไปดึงเอาภาพที่เขาไลฟ์สดเมื่อวานมาให้ดูนะครับเพาะแล้วก็แค่ <laughs> นะฮะ
ทันใจสาวๆแม่ยก
นะฮะรับสมัครพนักงานสาวสวยคอยซักผ้าให้ด้วยนะครับหนุ่มอาร์ต มือสาว <laughs> วันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนเดิมครับผม <laughs> นี่ตะกี้เด้งมาใคร นี่นะครับผมวันนี้ก็ power ก็จะเป็น T 5500นะครับผมทั้งหมด 6 แท่นเหมือนเดิมครับอ๋อนะฮะ ยางหยับ <laughs> โอ้นะแป๊บหนึ่งครับพี่น้องนะครับผม นะฮะคอหักเฉยเลยนะฮะในส่วนของ ไม้กันสั่นนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมกรึงเซนตาโมเฮย <laughs> นะครับผม นี่นะครับผม ท่านมหาทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งเหล้าสีน้ำส้ม นะครับแล้วก็รวงข้าวนะครับ วันนี้ก็จะล่าช้านิดหนึ่งนะครับการเดินทางมาจากประคำมาถึงหน้างานก็ประมาณ 15:30 น.นะครับตอนนี้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง ติดตั้งก็ น่าจะ ไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมงพร้อมที่จะจ่ายไฟแล้วก็บรรเลงได้เลยครับผม วันนี้ก็จะเป็น งานแก้บนของหลวงปู่พรหมนะครับเหมือนเดิมครับผมวัดสนวนใน เจ้าภาพจัดหนักจัดเต็มวันนี้ จอก็นี่แหละครับผมขนาด18 เมตรตู้ลำโพงบังประมาณ1ช่องนะครับ นี่นะ ตอนนี้เสี่ยอาร์ตเดินสายแล้วครับผม ของเบสแต่ละข้างนะครับ ไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมง FC คาเดนมารอหน้าจอได้เลยครับผม 1 ทุ่มครึ่งเจอกับดีเจซาบะเหมือนเดิมครับ <laughs> นะกระเทยมารอแล้วตอนนี้
ไม่ไหว จากการแบกเมื่อเช้า ไปหมดเลยสภาพ
เมื่อวานก็หนักมากเลยครับผม <laughs> ไทยเจริญบั้งไฟ <laughs> ต้องขอบคุณไปทางด้านรถไถของเจ้าภาพด้วยนะครับไม่งั้นนี่ทั้งหมดแถวตรงเบรกไกลแน่นอน บรรยากาศวันนี้ก็เนี่ยครับน่าจะไม่มีฝนมาแล้วแหละครับผมนะฮะ โอ้นะฮะดีมากเลยครับตั้งแต่ผมมาถึงหน้าหน่วยนี่ ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับพอรถหน่วยมาถึงนี่ก็เงียบเลยครับผม นี่นะครับนันทวันภาพยนตร์ 0815935559 โดยดีเจซาบะครับผม บรรยากาศแฟนพันธุ์แท้ครับผมตอนนี้ก็ เริ่มทยอยมา ให้กำลังใจนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แม่ค้าพ่อขายนะครับผม นี่นะครับเยอะแยะมากมาย นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ ทุกๆท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงด้วยนะครับ ทำงานเร็วมากครับผมตอนนี้2 ชั่วโมงครึ่งเองครับผมติดตั้งเกือบเสร็จเกือบ 100% แล้วถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะ 90% แล้วแหละครับผม 10% นี้ก็เหลือแค่ติดตั้งเสียงกลางเดินสายไฟ นะฮะ เลทล่าช้ามาประมาณ1 ชั่วโมงเนื่องจากการเดินทาง นะครับผมเจ้าภาพก็เห็นอกเห็นใจนะครับเพราะว่า กว่าจะเก็บของออกจากประคำได้นี่ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับผมฝนตกทั้งคืนเลยนะฮะ รถหน่วยประจำการเรียบร้อยครับผมวันนี้นะฮะจอดอยู่บนพื้นปูนเลยปกตินี่จะหันหน้าไปทางนี้แต่วันนี้ ทางวัดทางคณะกรรมการจัดงาน ให้หันไปทาง ทิศเหนือนะครับผม เดี๋ยวช่วงลองเสียง เดี๋ยวจะเอามาให้รับชมนะครับรับฟัง ว่าจะดุดันขนาดไหนนะฮะกับเบสข้างละ24ดอก ตู้เสียงกลางอาร์เมเจอร์กับทีมงานนันทวันภาพยนตร์นะครับ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ2 ชั่วโมงครึ่ง อัปเดตการทำงานของวันนี้นะครับของพี่ๆ ทีมงานหนังด้วยละกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ